ครับมื้อนี้ ศิลปินมักม่วนกับพาพี่น้องมา หาดบุ่งสะพังว่าซั่นเพิ่นว่า หรือ หาดศรีภิรมย์ ในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจ โดยเฉพาะหน้าร้อนเนาะครับเนาะจังซี่ล่ะครับ อ่าก็มากินมาเที่ยวกัน <laughs> คุณแม่ศิลปินมักม่วนยิ้มเปื่อยๆ
มาเที่ยวคือกันล่ะ
<laughs> มาเที่ยวคือกันกับคุณแม่เพิ่นว่า <laughs> ครับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ มาเบิ่ง ครับคุณแม่เพิ่น บอกให้เบิ่งสกูตเตอร์ว่าซั่น <laughs> ครับ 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 ผู้ใดมักเล่นสกูตเตอร์ครับสกูตเตอร์เล่นก็ตามสบายเลยครับ เล่นกันสนุกสนาน ไปเบิ่งไกลๆครับ เป็นตาสนุกเนาะครับเนาะ วันหยุดนะครับเนาะ มา พักผ่อนหย่อนกาย ครับ ตามแพนะครับเนาะ ก็มีผู้คน มานั่งกิน กินแล้วก็ลงเล่นน้ำนะครับ กินไปแบบสบายๆ ลงเล่นน้ำ ให้เย็นฉ่ำไปเลยล่ะครับ ครับ นึกว่าเสียงเพลงมาจากไส เสียงเพลงก็มาจากแพนี่แหละครับ มีการล่องแพ จากเพิ่นล่องมาแต่ทางใดก็บ่ฮู้ล่ะครับ บนแพก็มีการ สังสรรค์ <laughs> เต้นรำกันไปล่ะครับ เอาปลาอาหารก็เต็มโต๊ะนะครับ ผมมองไป เบิ่งแล้วก็เป็นตาสนุกสนานนะครับเนาะ ชวนหมู่ชวนพวกมา พบปะสังสรรค์กัน นั่งบนแพล่ะครับ ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ละเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ